ทำเอาน้อง YouTube เสียอาการเลยนะครับหลังจากที่พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแอบหอมแก้มพ่อพ่อแม่แม่ในวงก็ยิ้มกันแก้มแตกขณะที่ในมุมมองของ เอฟ ซี บรรยากาศโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่มีน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเต็มไปด้วยความสุขจริงๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออมันหล่อเว้ย หล่อเว้ย เฮ้ย เขินอ่ะ เฮ้ย เขิน
ยูทูบ
เขินเลย
แบบเก็บอาการแบบ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับใช้คำว่าบรรยากาศที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะในวันที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ต้องยอมรับกันจริงๆก็คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานความล่าเริงก็เพราะนี่แหละครับเธอคนนี้แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เข้ามาเติมเต็มให้กับบรรยากาศในวงสาวน้อยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงก็มีคอนเทนต์ที่จะถ่ายลง YouTube ถ่ายลงแอปฟ้าถ่ายลงโลกออนไลน์เพื่อที่จะให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นถึงมุมมองความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันรวมไปถึงนี่แหละครับเป็นการเสริมเป็นการผลักดันให้กับน้องแดนเซอร์อ่าพี่ๆคอนวอยอาจารย์นักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยได้เข้ามามีบทบาทในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยก็เกิดจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้เอาจริงๆแล้วก็อ่ะเขาอาจจะมีตัวตนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้เราไม่ได้เถียงว่าไม่ใช่เฉพาะของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสักทีเดียวแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นเพราะน้องนี่แหละที่ดึงที่นำพา เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาให้รู้จักกันในวงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแต่แน่นอนครับบรรยากาศที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือประเด็นในช่วงค่ำนั่นแหละก็คือหลังจากที่กินข้าวกับแม่นุชเสร็จเนาะแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศกันว่า YouTube อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา ร่วมเฟรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่องพ่อการชัยก็ถ่ายช่องแม่นุชก็ถ่ายเนาะเรียกได้ว่าก็แม่นี่น่าจะยิ้มแก้มแตกกันเลยแล้วก็พ่อพ่อแม่ในวงด้วยพ่อการชัย พ่อนันนะแล้วก็อีกหลายๆคนที่เข้ามาร่วมถ่ายคลิปเนี่ยน้องอุ๋งแพงครับใช้คำว่าหยอกน้อง YouTube นั่นแหละทุกคนก็คือพี่สาวคนโตแห่งตระกูลนามวงศาเนาะนั่นพูดคำนี้ได้เต็มปากเพราะว่านั่นแหละก็อย่างที่พวกเราได้ติดตามกันมาอุ๋งอิ๋งแพงก็คือลูกบุญธรรมของแม่นุชบอสโจเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆอยู่แล้วแล้วก็มีการผูกข้อต่อแขนกันแล้วก็เราในนาม เอ็กซ์ ซี ก็รู้จักในนามแบบนั้นมาตั้งแต่แรกๆแล้วก็คือเป็นพี่สาวคนโตแล้วก็มีน้องลำเพลินที่เป็นน้องสาวรองลงมาแล้วก็เป็นน้องลำแพนแล้วก็น้อง YouTube นี่แหละครับหลังๆมาเนี่ยน้อง YouTube เริ่มที่จะพูดเก่งแล้วนะเอาจริงๆก็เริ่มตั้งไข่แล้วแหละ กำลังหัดพูดเนาะแล้วก็บรรยากาศที่เกิดขึ้นก็จะได้เห็นนั่นแหละครับน้อง YouTube เนี่ยโตมานี่หล่อเหมือนพ่อโจไหมนะ <laughs> แต่แน่นอนครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอมแก้มน้องไปหลายฟอดกันเลยทีเดียวแรกๆก็ดูหน้างงๆเนาะแต่พอหลังๆมาทุกคนพอหอมฟอดสองฟอดสามเข้านี่ดูยิ้มแบบยิ้มกุ้มกิ่มอ่ะเหมือนเขินพี่สาวอะไรประมาณเนี้ยแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ยิ้มกันแซวกันในวงอะไรอย่างเงี้ยทำให้น้อง YouTube เนี่ยทำเอาแบบเสียอาการกันเลยทีเดียวนี่เสียอาการตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วย่องยอมรับว่าเป็นคนที่มีบุญมากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหอมใครแบบ ไม่ได้หอมใครง่ายๆอ่ะเอาจริงๆแล้วก็คือประมาณนั้นแล้วก็นี่แหละก็ด้วยความรักความเอ็นดูระหว่างพี่สาวกับน้องชายนั่นแหละเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มันก็เป็นการเติมเต็มความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปอยู่ทางบ้านด้วยแล้วก็เป็นการเติมเต็มความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ในวงที่ถ่ายคลิปมาให้พวกเราดูด้วยอะไรเงี้ยภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นมันก็จะเห็นความสุขความสนุกสนานที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันเนาะก็จะได้เห็นคอนเทนต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับวันนี้ก็ถือว่านี่แหละช่องหลักๆเลยนะพี่ป๋อมแปมอย่างเงี้ยถ่ายเก่งมากพ่อกันชัยอย่างเงี้ยแล้วก็อีกหลายๆช่องเลยแต่ว่าก็ติดตามเนี่ยพ่อกันชัยกับพี่ป๋อมแปมนี่ก็ cover แล้วไหมหรือว่ายังไงหรือว่ายังต้องมีอะไรมุมมองอะไรที่มันแปลกใหม่ไปมากกว่านี้อีกไหมหรือยังไงหรือว่ามีช่องพ่อนนท์อะไรอย่างเงี้ยถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดเวลาก็จะเห็นว่ายอดวิวเนี่ยปังมากจริงๆทุกคนปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนำพาทั้งความเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานของพี่ๆเพื่อนๆในวงสาวน้อยความปังความดังของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็นี่แหละก็คือมีอาชีพเสริมให้กับพี่ๆในวงได้รู้จักในการที่จะหาเงินผ่านทางออนไลน์อีกด้วยอะไรประมาณนี้ก็อย่างที่นนท์เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปเลย มูลค่าในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มาสร้างต่อยอดสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่ในวงสาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ทำช่องเกี่ยวกับน้องเนี่ยประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้จริงๆทุกคนมันเงินสะพัดมากๆแล้วก็ถือว่านี่แหละครับเป็นจุดกำเนิดใหม่ของวงการหมอลำที่ใช้คำว่าเติบโตมาด้วยกัน สองถึงสาม ปีแล้วแล้วก็นี่แหละปีนี้ เห็นบอกว่าแม่นุชออกรถเครนใหม่สองคันอันนี้ไม่ทราบแน่ชัดว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่ายืนยันจากช่องพ่อนนท์แล้วน่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่งคันหนึ่งแล้วก็สาวน้อยสองคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นฉากสาวน้อยสองแล้วอลังการมากแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หลุดปากนะว่าไม่ปัวไม่ปังเท่าสาวน้อยหนึ่งหรอกอะไรประมาณเนี้ยยัง drop กว่าด้วยยัง drop กว่าสาวน้อยหนึ่งแสดงว่าสาวน้อยหนึ่งนี่น่าจะ มีแต่ แอล อี ดี แบบบานสะไทยเลยเพราะว่าเห็นแวบๆๆนะปอมแปมทำหลุดมานิดนึงนะครึ่งเวทีเลยนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นเป็นแบบอ่าเป็นรูปเป็นร่างหรอกแต่ว่า แอล อี ดี แบบ ทั้งแถบเลยทุกคนก็ต้องมาร่วมลุ้นกันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้จะอลังการกันแค่ไหนเพราะว่าเห็นบรรยากาศวันนี้มีการเอาของมาลงแล้วเป็นเซตใหม่หมดเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็บอสโจก็บอกว่าลงทุน ไม่น้อยล้าน ไม่น้อยล้านแล้วก็ต้องหลายสิบล้านนั่นแหละเอาจริงๆแล้วก็คือหมอลำแต่ละปีเนี่ยต้องลงทุนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนขนนกแค่ขนนกก็จุกแล้วทุกคนขนนกเนี่ยแต่ละโชว์เนี่ยก็ห้าหกแสนเข้าไปแล้วแล้วกี่โชว์แล้วก็ ฉากเวทีคัทเอาท์แล้วก็เครื่องดนตรีไหนๆที่จะเป็น spare อีก mix อะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องแบบเปลี่ยนใหม่โดนน้ำมี spare ไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทำวงหมอลำไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น เขาจะทำอะไรให้พวกเราได้ดูเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือชื่นชมนะครับไม่ต้องไปตำหนิติเตือนเขาหรอกถ้าเกิดว่าตำหนิติเตือนก็อย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าลองมาทำเองไหมอะไรประมาณนี้จะได้รู้ว่า มันหนักขนาดไหนอะไรประมาณนี้นั่นก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่ทำออกมาเนี่ยมันดีหมดเสมอคิดบวกเข้าไว้ทุกคนเอาจริงๆแล้วก็เสพผลงานเขานั่นแหละ ในแต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะมีดีบ้างมีโชว์ทั้งที่แบบปัวบ้างปังบ้าง drop บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่การวางสคริปต์ของแต่ละโชว์แต่ละคนแต่ละครูเนาะแต่ก็ยังว่าแหละครับทุกคนบรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพงบรรยากาศครอบครัวองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทุกวันนี้มีความสุขได้จริงๆเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็เพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่นนได้ย้ำไปในต้นคลิปนั่นแหละครับว่าอุ๋งอิ๋งบ้านแพงเข้ามาเติมเต็มคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆสาวน้อยกลืนอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งกลืนสาวน้อยไปแล้วก็ต้องใช้คำว่าเป็น ดี เอ็น เอ ไปแล้วแล้วก็เพราะอย่างที่เคยพูดกันเนี่ยอย่างก็เคยย้อนไปเพราะสงกรานต์ตั้งชื่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้รอใครหรือเปล่าก็รออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละเนี่ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็เชื่อไปอย่างนั้นซึ่งนั่นก็เชื่อไปอย่างนั้นเช่นกันก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ มีความสุขเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางมาโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยเสพคลิปกันดูคลิปกันไม่หวาดไม่ไหวเลยในแต่ละวันก็มีหลายช่องที่ถ่ายคอนเทนต์กันลงมีปังบ้างมี drop บ้างก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาและโอกาสทุกคน ใครถ่ายคอนเทนต์คิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ก็ติดตามให้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราก็รักลูกรักลูกของเราเนาะใช้คำว่าลูกลูกลูกของเราน้องของเรานั่นมองอุ๋งอิ๋งบ้านแพงเป็นน้องสาวไม่บอกว่าเป็นศิลปิน เอฟ ซี แฟนคลับอะไรประมาณนี้ก็ถือว่านี่แหละมันก็จะเป็นความรักความเอ็นดูมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้ดูแบบเหินห่างอะไรเงี้ยดูสนิทชิดเชื้อกันมากยิ่งขึ้นด้วยความเอ็นดูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกันไม่ได้มองอุ๋งอิ๋งบ้านแพงเป็นศิลปินในดวงใจแต่มองเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งส่งผลให้ภาพบรรยากาศมันสะท้อนออกมาผ่านทางมาลัยผ่านทางการดูยอดวิวผ่านทางการคอมเมนต์ติเตือนอะไรประมาณนี้นั่นเองครับแน่นอนครับคลิปนี้ไม่ได้มากก็หยิบยกประเด็นประเด็นน้อง YouTube นั่นแหละประเด็นน้อง YouTube เขินพี่สาว <laughs> เอามาเล่าให้กันฟังในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ